สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณภัทร ธีรดิษฐากุลครับ
ผมปิยลักษณ์วรประธานพรครับ
ในรายการ Likeburi มีดีให้กดไลค์ครับ
มีดีให้กดไลค์ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2555 เจอกันเหมือนเดิมเวลา 15 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะครับ
ใช่ฮะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ วันนี้นะครับรายการของเราก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกออนไลน์ แล้วก็โลกแห่งความเป็นจริง เรื่องไหนเนี่ยที่น่าจะนำมาเสนอนะครับ
ครับ
แน่นอนรายการของเราไม่พลาดอยู่แล้ว
ใช่ฮะช่วงบ่ายๆอย่างนี้ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนก็เปิดมาดูช่อง Nation Channel บ่าย 3 นี้มาคลายเครียดกัน
ฮะ หลับ
ไม่ใช่หลับสิครับ
<laughs> เปิดดูเสร็จหลับเลย
มาเปิดดูคลายเครียดเพราะว่ารายการของเราก็มีข่าวแบบฮาๆเบาๆบ้างเพราะว่าทั้งวันเนี่ยดูแต่ข่าวหนักๆมาแล้วก็มาดูรายการที่มีเลยฮาๆเบา
แล้วก็มีพิธีกรหน้าใสๆหล่อๆอย่างคุณภัทรนี่เห็นไหมฮะ
ๆนี่ฮะ เจริญหูเจริญตาแต่ไม่เจริญใจ
ข่าวจั๊วเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยนะเนี่ย
<laughs> แสงไฟก็ช่วย
ขอรูปหน่อย
โอ้
ไม่ใช่
ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนั้นมีข้อมูลดีๆหรือว่ามีกลุ่มอาสาดีๆอยากจะนำมาเผยแพร่ผ่านรายการของเราก็สามารถทำได้ครับเข้าไปที่
ครับ
www.facebook.com/likeburi likeburi โดยสามารถคลิกเข้าไปชมรายการย้อนหลังได้รวมทั้งคลิปต่างๆที่เคยนำมาเปิดในรายการแต่ว่ามันยาวฮะเปิดไม่หมดก็ไปดูเต็มๆได้
ฮะ Twitter ก็มีเหมือนกันนะครับ YouTube ก็เข้าไปดูได้นะฮะ Gmail ก็มีให้ส่งได้เหมือนกันสำหรับอยากจะติชมข้อมูลต่างๆอยากจะแบบพูดคุยกับคุณภัทรลับๆอะไรเงี้ยทำได้เหมือนกันใช่ไหม
แน่ ผมเชื่อว่าในอนาคตวันหนึ่งเดี๋ยวจะมีจอมาตั้งด้านหลังเลยฮะแล้วก็แชทกันเลย
เป็น โซเชียลทีวีหรือเปล่าฮะ
ใช่แชทกันเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างมีคอมเมนต์อะไรบ้างอยากจะชมคุณปิยลักษณ์ยังไงบ้างก็กดพิมพ์มาเลยเดี๋ยวผมอ่านออกอากาศให้
ราย ฮะ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
กดโหวต V1 V2 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วนี่โซเชียลทีวีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวรายการของเราก็จะมีเหมือนกันคุณภัทรพูดแล้วตอนนี้ผู้บริหารฟังอยู่โอเคลงเลยทันทีงานเข้า
จัดเลย <laughs> ครับเอาละครับเข้าช่วงหนึ่งดีกว่าครับช่วงชาวบ้านกดไลค์ครับ
<laughs> งานเพิ่มทันทีนะฮะ ครับ วันนี้นะครับรายการของเราก็มีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์น่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก่อนที่จะไปดูข่าวหนักก่อนข่าวเบา
ใช่ฮะ <laughs>
ถ้าเป็นสัตว์เนี่ยก็เป็นข่าวเบาแต่มาดูข่าวหนักกันนิดนึงนะฮะเรื่องที่อัปเดตไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสำหรับการที่ไปทำโจ๋งครึ่ม ในโรงหนังที่ราชบุรี
ครับ
วันนี้มีความชัดเจนขึ้นแล้วฮะเพราะว่าสามารถตรวจสอบได้แล้วว่าที่ที่เกิดเหตุเนี่ยคือที่ไหนนั่นก็คือโรงภาพยนตร์นะครับธนาซีนีเพล็กซ์
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเขาอยู่เช่าพื้นที่ของศูนย์การค้ารอยัลพาร์คช้อปปิ้งมอลล์นะครับก็อย่างที่บอกไปตามข่าวเลยก็คืออยู่บริเวณเมืองราชบุรีนะครับที่นั่นเนี่ยมีกล้องวงจรปิดตั้งไว้ทั้งหมด6ตัวด้วยกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยมีคำถามเกิดขึ้นเหมือนกันว่าในโรงหนังทำไมมีกล้องวงจรปิด ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับเขาก็มีการไปสอบถามแล้วก็ตรวจสอบเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ทำการอายัดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่ควบคุมภาพจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบที่สถานีตำรวจ แล้วก็เรียกผู้จัดการโรงหนังสาขาราชบุรีเข้าไปสอบปากคำด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะมีความผิดฐานในการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับในการที่ตั้งภาพถ่ายนะครับกล้องวงจรปิดถ่ายภาพของลูกค้า ขณะเดียวกันผู้จัดการทางโรงภาพยนตร์ธนาซีนีเพล็กซ์เนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณภัทรคุณผู้ชมฮะ
ครับ
เขาก็ได้มีการตรวจสอบว่าพนักงานตอนที่เกิดเหตุน่ะมีใครบ้างนะครับแล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะว่าพอดีดันนำคลิปวิดีโอ ที่มีไว้ในกล้องวงจรปิดนำมาเผยแพร่นะครับแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีความผิดทั้งคู่นะคุณภัทรคุณผู้ชมฮะส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ
ครับ
นักเรียนทั้งสองรายเนี่ยก็มีความผิดเพราะว่าถือกระทำอนาจารในที่สาธารณะนะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็คือทางโรงภาพยนตร์
ครับ
ก็มีการนำคลิปวิดีโอแบบนี้ไปเผยแพร่ต่อนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยคดีนี้จะลงเอยอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะทั้งสองฝ่ายทั้งผู้หญิงเองเนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับก็คือพอหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ปล่อยออกไปปุ๊บนักเรียนหญิงเป็นนักเรียนม.ต้นนะฮะอายุเพียงแค่14 ปีเท่านั้นต้องลาออก ทนอับอายไม่ไหวนะฮะก็คือเพื่อนก็ดูกันทั้งหมดแล้วก็คือเราเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก
อืม
แต่ว่าคนที่ใกล้ชิดเขาเนี่ยรู้จักนะครับรวมทั้งผู้ชายด้วยผู้ชายเนี่ยก็โดนคดีอนาจารแล้วก็พรากผู้เยาว์เพราะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยมีอายุแค่14 ปีเท่านั้นเองอะคุณภัทร
ครับคือครั้งแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นคลิปที่ถ่ายมาโดยตรงเลยอัดจากวิดีโอกล้องวงจรปิดแต่ว่าไปดูอีกทีเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นลักษณะคือเป็นคนหลายๆคนเนี่ยมามุงดูหน้าจอจากกล้องวงจรปิด
ครับ อืม
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการวิจารณ์กัน
อืม
เขาบอกว่าทำไมเห็นแต่แรกแล้ว ทำไมไม่เดินเข้าไปห้ามเลยฮะ คนที่เจ้าหน้าที่อยู่ในโรงหนังเนี่ยกลับมีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้วก็ดูจนจบอะ
ฮะ ดูจนจบ
นะฮะ
หัวเราะฮาลั่นกันทีเดียว
ใช่ผมได้ดูคลิปเหมือนกัน
ในคลิปวิดีโอคือเราสองคนเนี่ยได้ดูกันแล้วแต่ว่าไม่สามารถนำมาเผยแพร่ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่า
ครับ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆพอรู้ปุ๊บเนี่ยก็น่าจะเข้ามาเตือนแล้วไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้นะเกิดขึ้นอีกนะครับแต่ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานมาเหมือนกันนะว่าเหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาปกติที่เกิดขึ้นในโรงภาพยนตร์นะฮะมีมานานแล้วด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสมากเพราะว่าทางผู้จัดการโรงหนังเขาบอกว่าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ที่แบบอยู่ในโรงหนังลักษณะแบบนี้เลยก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีลักษณะแค่ เกี้ยวพาราสีกอดจูบกันแต่คราวนี้เนี่ยหนักหน่อย
ครับ หนักเลยฮะ
ฮะ
ดูแล้ว ที่หนักก็คือทั้งคู่นี้ก็เป็นเยาวชนทั้งคู่ดูแล้วมันก็ไม่เหมาะสมอย่างมากนะฮะ
นะฮะ
แต่ผมเข้าใจทางโรงหนังนะที่ได้มีการติดกล้องวงจรปิดไว้เพราะว่าเขาก็ต้องการดูแลเรื่องความปลอดภัยของลูกค้า
ครับ อันนี้คือคำอ้างของเขาใช่ไหมฮะดูแลความปลอดภัยของ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะฮะก็ถือว่าเป็นการดูแลความปลอดภัยส่วนหนึ่งด้วยแต่ทางตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อซะทีเดียวนะ
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าอาจจะผิดเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลทีนี้ก็ต้องไปดูกันต่อไปนะฮะว่ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่แล้วนักเรียนทั้งสองคนเนี่ย ชะตากรรมต้องบอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าต้องลาออกไปเลยความผิดของน้องเนี่ยเขาก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดคือน่าสงสารเหมือนกันนะตัวผมเองก็ยังสงสารนะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเราขึ้นนะฮะหรือลูกหลานกับเราขึ้นเนี่ย
ครับ
เป็นเยาวชนน่ะอายุยังไม่มากเท่าไหร่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงทนไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ฮะมาดูอีกข่าวหนึ่งตอนนี้ช่วงเย็นๆจะเห็นว่าทุกวันเนี่ยโอ้โห5 โมงตรงปุ๊บมาแล้วเมฆครึ้ม
เหมือนรู้
ฝนตั้งเค้ามา
จะเลิกงานพอดี <laughs> เลิกเรียน
รถกำลังติดๆอยู่แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดทางต่างจังหวัดเนี่ยชาวบ้านเขาบอกโอ้โหมีวิธีสังเกตฮะวันไหนฝนตกหนักฝนตกไม่หนักอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าให้ดูที่มด
ฮะ
คือมดเนี่ยปกติแล้วมันจะทำรังตามพื้นที่อยู่ต่ำหน่อยดังนั้นถ้าเกิดวันไหนฝนตกหนักเนี่ยน้ำอาจจะท่วมได้
อืม
อันนี้อ้างอิงมาจากทางคอลัมน์ภัยพิบัติพิษณุโลกฮอตนิวเขาบอกมีการเสนอภูมิปัญญาชาวบ้านนี่นะฮะ
อืม อืม ฮะ
มดมันก็จะขนไข่เนี่ยขึ้นไปที่สูงเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกหนักเนี่ย น้ำอาจจะท่วมทำให้ตายยกลังได้ชาวบ้านเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นภูมิปัญญามาเลยถ้าเกิดวันไหนฝนจะตกหนักน้ำจะท่วมเนี่ยให้ดูที่มดทำไมมดถึงรู้เพราะว่าบริเวณหนวดของมันที่ยื่นออกมาเนี่ยมันมีความไวต่อสภาพอากาศถ้าเกิดวันไหนแล้วสภาพอากาศเนี่ยมีความชื้นสูง
อืม ครับ
มันจะสามารถรับรู้ได้ว่าฝนกำลังจะตกแล้วจะตั้งเคล้ามาแล้วมันก็จะขนไข่เนี่ยขึ้นไปที่สูงเลยฮะ
เหมือนคนเราอ่ะคนเราพอน้ำจะมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องขนของขึ้นที่สูงนะครับแต่ว่าเจ้ามดเนี่ยมันมีปฏิกิริยาที่เร็วกว่านะครับมีสัญชาตญาณที่สามารถตรวจสอบได้จากหนวดของมันเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับดูรู้เลยว่าตอนนี้ความชื้นในอากาศสูงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมสุดท้ายเนี่ยก็จะตายยกลังนะครับถ้าสมมุติว่าไม่เตรียมขนของขึ้นไปก่อนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่ เป็นคนช่างสังเกตนะฮะแล้วก็ เป็นการช่วยเหลือประชาชนละกันนะครับคนที่รู้จักกันเนี่ยเผยแพร่ความรู้นี้ต่อไปปุ๊บมันก็จะมีการเตรียมความพร้อมได้ก่อน
ครับ
เหมือนภัยสึนามิเนี่ยก็ดูจากน้ำลดนะฮะอันนี้ถ้าน้ำจะท่วมมาก็ดูจากมดละกัน
ครับ
นะครับตอนนี้ข้อความนี้หรือว่าวิดีโอคลิปนี้นะครับถือว่าได้รับความนิยมมากทีเดียวนะฮะถูกกระจายในโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะฮะที่เอาไว้ใช้ได้นะครับในการป้องกันน้ำท่วมหรือว่า
ใช่ฮะ
น้ำที่กำลังจะเข้ามาท่วมบ้านเราเหมือนอย่างปลายปี 2554 ที่ผ่านมานะฮะอันนี้ก็เจอผลกระทบกันไปเยอะเหมือนกัน
ครับตอนนี้ต้องบอกว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดหลายจังหวัดทีเดียวก็ น้ำเริ่มท่วมแล้วทุ่งนาอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอดีมันมีข่าวอื่นกลบไปทั้งข่าวของเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญข่าวของพรบปรองดอง แต่ว่าต้องเตรียมตัวให้ดีนะฮะน้ำกำลังใกล้เข้ามาแล้ว
ฮะครับที่จังหวัดตากตอนนี้ก็ เตือนอยู่เหมือนกันน้ำจะท่วมแล้วฮะดินโคลนถล่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่2กรกฎาคมนะครับอันนี้ในส่วนของจังหวัดตากแต่จังหวัดอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับ